ไปเดินเออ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 พ่อแกเอ้าพ่อแกเป็นตำรวจเหรอปั๊บฮะเออรู้แล้วแม่รู้แล้วลูกพอลิสน่ะละเออเออพอลิสอย่าเสียงดังมากลูกอย่าเสียงดังอวี่เออเออตื่นเต้นตื่นเต้นอ a x e ลมาอ a x e ลรัสเซียพอทำมิลวานอสไม่เสร็จแล้ว เหรอใช่ค,าาคป็นหน้าสเน่เป็นหสน่รั่งคุณเป็นหน้าสเน่ฝรั่งคุะเป็นหน้าสเน่ฝรงะนหน้่ฝรออั่งคุณจะเป็นหน้าสเรั่งคุณะเป็นหน้าสน่่งะเป็นหน้าอเ่งคุณจะน้าน่ั่งเป็น้าสั่งคุะเปนหาน่ฝรั่เป็นหน้าสเน่ฝ่คุะ็ออน้าสเน่ฝคนา อืมคุยกันพี่น้องเออ